สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิว DLC ของเกม Elden Ring ที่มีชื่อว่า Shadow of the Erdtree หลังจากที่ตัวผมเนี่ยได้เล่น DLC ตัวนี้จบไปด้วยความยากระดับที่ New Game Plus 5 เนาะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะมีการ spoil นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากโดน spoil เนี่ยเชิญปิดคลิปไปก่อนแล้วไปเล่นเองให้จบเนาะแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับ ขอพูดถึงราคาของตัว DLC กันก่อนเนาะ โดยตัว DLC ตัวนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 1,190 บาท ซึ่งดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนจะแพงเนาะ แต่ว่าคอนเทนต์ภายในตัว DLC เนี่ยมันแน่นมากนะครับ แบบเยอะมากเลย ด้วยปริมาณของบอสที่มีหลายตัว 10 กว่าตัวเนาะ แล้วก็ขนาดของ map ที่ใหญ่มาก ในแง่ของประสบการณ์ gameplay ที่เราจะได้รับเนี่ย มันเลยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับ พูดถึงขนาดตัวของ DLC เนี่ย map ของมันเนี่ยย้อนไปในตอนที่ DLC มันใกล้จะวางจำหน่ายเนี่ยเนาะ ผมได้ยินยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะเนาะ บางช่องเนี่ยได้พูดประมาณว่าตัว map เนี่ยจะมีขนาดเท่าพื้นที่ Limgrave ในเกมหลัก ซึ่งพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย ผมมองว่ามันใหญ่กว่านั้นเว้ย พื้นที่บนดินใต้ดินมันซ้อนกันหลาย layer ด้วย ผมเลยมองว่าขนาดของ map ใน DLC อันนี้เนี่ย ถ้าเอามากางทุกพื้นที่ออกจริงๆอะนะ มันน่าจะใหญ่ประมาณ Limgrave ในเกมหลักอะเนาะ บวกกับพื้นที่แคลิดในเกมหลัก แล้วก็ทะเลสาบเลียเนียครับ น่าจะใหญ่ประมาณนั้นแหละ อันนี้แค่กะคร่าวๆอะนะ มันอาจจะเล็กหรืออาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ในแง่ของเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งในการเล่าเรื่องเท่าไหร่อะเนาะ โดยคร่าวๆเนี่ยตัว DLC ตัวเนี้ยจะให้เราได้รับรู้เรื่องราวของตัว demigod อย่างมิเคล่าเนาะ ที่ในเกมหลักเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เป็นปริศนาที่สุดตัวหนึ่งเลย ว่าเขามาทำอะไรในพื้นที่ DLC ตัวเนี้ย Island of Shadow เนี่ยเนาะ รวมถึงเฉลยปมใหญ่ๆ หลายๆปมที่เราคาใจจากเนื้อเรื่องหลักด้วย ซึ่งบางปมเนี่ยผมรับรองได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะพีคเนาะ มันมีเกี่ยวกับตัวไอ้ควีนมาริกาด้วยนะที่เป็นตัวไอ้ตัวละครสำคัญในเกมหลักอะเนาะ แล้วก็การเข้าถึงพื้นที่ DLC ตัวเนี้ย เราจะต้องสู้กับราดานแล้วก็ม็อกที่เป็น optional boss ในเกมหลักก่อน แล้วก็interact กับร่างของมิเคล่าในดักแด้ในพื้นที่ที่เราสู้กับม็อกเนี่ยเนาะแล้วก็จะวาร์ปเข้ามาในพื้นที่ DLC ตัวนี้ครับ หลังจากที่เข้ามาในพื้นที่ DLC ตัวนี้เนี่ยทุกคนจะรู้สึกได้เลยครับว่าตัวละครตัวเองเหมือนโดน nerf ทั้งโจมตีมอนไม่ค่อยเข้า แล้วก็โดนมอนในพื้นที่ DLC ตัวเนี้ยตั้งแต่กิกกี้ข้างทางยันบอสเนี่ยนะฟาด1ทีตาย2ทีตายแบบนั้นเนาะแล้วก็ต้องคอยไปไล่สำรวจ map ให้ละเอียดเพื่อที่จะไล่เก็บไอเทมอย่าง Scadutree Fragment นะเนาะมาอัปเกรดที่พรให้มันมีเลเวลสูงๆแล้วก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยกลับมาตีแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รับ damage ได้มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแบบนั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ทางผู้พัฒนาอย่าง From Software เนี่ยเขาได้เอามาใช้กับ DLC ตัวนี้โดยเฉพาะเนาะถ้าให้ผมเดาเหตุผลนะผมเดาว่าเขาอยากที่จะ balance ตัวละครของผู้เล่นไม่ให้มันโกงเกินไปเนาะ ในแบบที่ว่าเข้ามาแล้วแบบไอ้ one shot boss ด้วยการที่กางวงเวทแล้วก็ยิงพลังคลื่นเต่าทีเดียวแล้วบอสละลายแบบนั้นเขาคงไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะเนาะเลยแบบทำอันนี้มาแล้วก็คงอยากให้เราเนี่ยดื่มด่ำกับการสำรวจ map ด้วยเขาอุตส่าห์ทำมาเนาะแล้วก็หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเจอระบบนี้เข้าไปมันก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายที่สำรวจ map แบบละเอียดอยู่แล้วอะ ก็เลยแบบโอเคกับไอ้ระบบนี้ส่วนคนที่เขาไม่ชอบอะเนาะก็น่าจะเป็นประเภทที่แบบเขาไอ้เน้นรีบเล่นรีบจบอะ ประมาณนั้นเนาะอยากที่จะตีบอสแล้วก็ให้มันผ่านไปไวๆอะแบบนั้นคิดว่าแล้วก็ ตัวความแตกต่างเนี่ยผมจะให้ดูอะเนาะว่าระหว่างเวล0กับเวล20เนี่ยของไอ้ Scadutree Level เนี่ย ผมจะให้ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะ โดยในคลิปแรกก็จะเป็นตอนที่ผมเข้าโซน DLC มาใหม่ๆเลยเนาะแล้วก็แบบไปเจอไอ้ตัวรับน้องตัวเนี้ยที่ถือมีดจันเซียวคู่เนี่ยเนาะ มันฟาดเราแรงมากเลยแล้วก็รัวมากแล้วเราก็ยิง skill อะไรเข้ามันน้อยมากอะเนาะอย่างหอกกันแสกเมื่อกี้เข้าแค่1ใน4 1ใน5ของหลอดเลือดมันเองอะเนาะเราดู damage ของค้อนมาริกานะว่าผมชาร์จสุดแล้วมันจะเข้ามากขนาดไหน เนี่ยเข้าไปไม่ถึงครึ่งหลอด ก็คือมันเบามาก เวล0เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสำรวจ map ให้มันเยอะจริงๆไปถึงจะอันนี้ได้ถึงจะทำให้ตีแรงขึ้นได้แล้วก็รับ damage ได้น้อยลงเนาะ ไม่สิรับ damage ได้มากขึ้นสิต้องใช้คำนั้นนี่ต้องใช้ค้อนอเมริกาชาร์จเต็มแล้วฟาดกี่ทีประมาณ3ที4ทีได้เลยมั้งกว่ามันจะตายเนี่ย นั่นแหละครับนั่นคือ Scadutree level 0นะเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเวล20กันบ้างครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็อันนี้ครับคลิปที่2เนาะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเก็บมาครบ20เวลแล้ว เนี่ยครับ ดอกแรกฟาดไปเกินครึ่งหลอดเลย แล้วก็ดอก2ก็ปิดงานได้ทันที นั่นแหละครับ นั่นคือความแตกต่างเนาะระหว่างเวล0กับเวล20 ทางด้านความยากของบอสใน DLC ตัวเนี้ยเรียกได้ว่ามันยากขึ้นมาจากเกมหลักประมาณหนึ่งเลยครับ แล้วก็มีความ aggressive สูงด้วย สูงในระดับที่ว่าทำให้คนเล่นสายเวทเนี่ยเขาไม่ค่อยมีช่องในการ set up เพื่อจะยิงท่าใหญ่เลยเนาะคือสายเวทเนี่ยมันจะมีการ set up แบบกลางวงเวทเนาะแล้วก็ยิงพลังคลื่นเต่าแบบนั้นเพื่อจะ one shot boss แบบนั้นเนาะซึ่งใน DLC ตัวเนี้ยมันทำแบบนั้นแทบไม่ได้เลยครับ คือผมเห็นสายเวทเนี่ยเขาบ่นเรื่องนี้กันเยอะมากเนาะบางคนเนี่ยเขาก็ไป restat กันเลยเพื่อจะเปลี่ยนไปเล่นสายอื่นแบบนั้น ด้วยความที่บอสมัน aggro ขนาดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ build ที่เล่นโล่ใหญ่อะเนาะแล้วก็เน้นการ์ดเคาน์เตอร์เนี่ยมันเฉิดฉายขึ้นมาครับไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาหรือเปล่าที่แบบอยากให้ตัวพวกเรา player เนี่ยเล่นโล่กันเยอะขึ้นแบบนั้นนะเนาะเพราะว่าจากที่ผมเห็นในเกมหลักเนี่ยมันไม่มีคนที่เล่นโล่แบบจริงๆจังๆนะให้เห็นเลย เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นความตั้งใจของเขาแล้วก็ผมคิดว่าเขาทำสำเร็จด้วย คือไอ้ทางผมเนี่ย ตอนแรกอะนะที่เข้า DLC มาเนี่ย ผมเล่น build เป็นไอ้ Strength Faith แล้วก็ Dex เนี่ยนะแล้วถือค้อนมาริกาบวกหอกกันแสกเนี่ยแล้วก็ go all เนาะตีบอสทุกตัวตีมอนทุกตัวด้วยอาวุธแล้วก็ setup ประมาณนั้น ยังต้องปรับมาเล่นโล่ใหญ่เลยเพื่อจะผ่านบอสใน DLC ตัวเนี้ยเพราะว่าบอสใน DLC ตัวเนี้ยมันไวมากจริงๆครับแล้วก็บางตัวเนี่ยบางท่ามันหลบยากมาก แบบบางท่าเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้ในการหลบเลยอะเนาะ แต่ว่าตัวละครของผมเนี่ยมันไม่ถึงขั้นที่จะต้อง re stat ไง เพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยมันแบบไอ้เวล250แล้วก็อัพ stat แล้วก็ตีบวกอาวุธมาค่อนข้างหลากหลายอะเนาะมันเลยแบบปรับได้ไปถืออย่างอื่นได้แบบนั้นครับโดยที่ไม่ต้อง re stat เหมือนคนอื่นเนาะจะทำไม่ได้จริงๆก็คือการที่เปลี่ยนไปเล่นเวทนี่แหละแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าสายไอ้ incantation สายมนตราเนี่ยมันก็มีท่าแรงๆเยอะนะด้านดีไซน์ของบอสเนี่ยหลายๆตัวก็ทำมาได้ดีครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เนาะ แล้วในแง่ของ gameplay เนี่ยก็ทำมาได้ดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่ผมอยากบ่นอยู่ประมาณ2ตัวมั้งหนึ่งคือ Commander Gaius แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไอ้กาดาน phase 2ไอ้ตัว Final Boss นะ เริ่มกันที่ตัวแรกก่อนอย่างไกอุสเนี่ยไอ้ตัวบอสขี่หมูป่านั่นนะ มันเป็นบอสที่ผมสู้ด้วยแล้วแบบรู้สึกว่า hitbox มันแปลกๆคือแบบไอ้บางท่าเนี่ยมันใช้มารอบแรกเนาะกลิ้งหลบได้รอบแรกแต่ว่ารอบสองเนี่ยใช้มาท่าเดิมมุมเดิม กลิ้งมุมเดิมด้วยเวลาหลบเนี่ยแม่งดันหลบไม่ได้ซะงั้นแล้วก็เวลายกโล่กันเนี่ย บางทีก็แบบกันแล้วเข้าเนื้อบ้างเนี่ยเนาะรอบแรกกันแล้วไม่เข้าอ่ะก็แบบงงว่าเอ๊ะสรุปว่ามันยังไงกันแน่วะกับไอ้บอสตัวนี้ไอ้มันเป็นเพราะ skill issue ของเราหรือเปล่าที่แบบเราหลบไม่ดีเองเรากันไม่ดีเองแบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็ในแง่ของมุมกล้องเนี่ย มันก็ค่อนข้างแย่ด้วยล็อกเป้าแล้วแบบมันควิดไปควิดมาเนี่ยเนาะก็เลยแบบทำให้ มันสู้แล้วแบบสู้ด้วยแล้วไม่สนุกอะ กับไอ้ตัวเนี่ยไม่แน่ใจว่าผมคิดแบบนี้คนเดียวหรือเปล่าเนาะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบเดียวกับผมไหมอะนะถ้าเกิดว่าใครคิดแบบเดียวกันเนี่ยก็มาแชร์กันได้ครับผมอยากรู้จริงๆว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีปัญหาจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะ skill issue ของผมเนาะแล้วก็ตัว Final Boss อย่างกาดานไอ้ตัวนี้เนี่ย phase แรกเนี่ยมันก็ยังเป็นบอสที่ค่อนข้างแฟร์อยู่ มันยากแหละแต่ว่ามันแฟร์แต่ว่าพอเข้า phase 2เนี่ยทันทีที่มี Flame Boy อย่างมิเคล่ามาขี่หลังเนี่ยนะแม่งกลายเป็นนรกเลย คือมิเคล่าเนี่ยพอมันขี่หลังแล้วมันทำให้แบบ ไอ้มีเส้นแสงทุกครั้งที่ราดาร์มันตีเนาะแล้วก็แบบไอ้เส้นแสงอันนี้เนี่ยมันทำให้ไอ้ boss fight มันยากขึ้นประมาณหนึ่งเลย แบบยากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยด้วยซ้ำมั้งสำหรับบางคน แล้วก็ไอ้นอกจากจะแสบตาแล้วเนี่ยมันยังทำให้ตัวไอ้ frame rate ของคอมเราเนี่ยมันตกด้วย นั่นแหละที่เป็นปัญหาใหญ่สุดเนาะเวลายกโล่กันเนี่ยอันนี้ก็กันแล้วเข้าเนื้อด้วยนะไอ้ตัวเส้นแสงอันนี้ นั่นแหละครับเป็นบอสที่มันมีปัญหาเรื่องเส้นแสงจริงๆที่มันยิงมาเนี่ยว่าแบบมันเยอะไปหรือเปล่า <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะในแง่ของการดีไซน์ Final Boss เนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้มันอยากให้เราสู้กับตัวละครที่เป็นเทพแบบเนี้ยนะ ก็ต้องทำมาแบบนี้แหละ มันเป็น boss fight ที่ ทำให้เรารู้สึกจริงๆอ่ะว่าเราแบบกำลังสู้กับตัวละครที่เป็นเทพอยู่แบบนั้นอะเนาะแต่ก็นั่นแหละนะช่วย fix ไอ้เรื่องเอฟเฟกต์อันนี้หน่อยเอฟเฟกต์เส้นแสงเนี่ยคือแบบไอ้การที่ frame rate ตกเนี่ยมันทำให้ boss fight มันยากขึ้นแบบ โดยไม่จำเป็นอะเนาะ คือมันเป็นบอสที่ยากในแบบที่ว่ามาเลเนียในเกมหลักนะที่บ่นกันว่ายากๆเนี่ยแม่งกลายเป็นเด็กน้อยไปเลยอะเนาะในความรู้สึกผมอะนะเออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเนาะก็คือตัวอาวุธใน DLC ตัวนี้ มันให้ของใหม่เข้ามาเยอะมากเลยครับ ทั้ง skill แล้วก็อาวุธเนาะเอาแค่เฉพาะอาวุธที่ผมนับได้เนี่ยน่าจะประมาณ90กว่าอันเลยมั้ง แล้วก็ตัว skill เนี่ยถ้าจำไม่ผิดประมาณ50อันอาจจะเยอะหรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ไม่แน่ใจตัวเลขเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละของใหม่เยอะเนาะแล้วก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีครับ แต่ว่ามันมีอยู่ประเภทหนึ่งอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากเลยไออาวุธใหม่เนี่ยก็คือตัวขวดน้ำหอมเนาะ ขวดน้ำหอมเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ มันสามารถจะกด Weapon Art เนาะแล้วแบบมันจะไอยิงอโรมาเป็นก้อนๆเป็นเส้นตรงไปเนาะหลายๆก้อนแล้วมันจะระเบิด จากใกล้ตัวสุดไปอันไกลสุดแบบนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ล็อกเป้าแล้วก็แบบปามาลงพื้นเนี่ยไอตัวก้อนพวกนั้นเนี่ยมันจะ stack อยู่ที่เดียวแล้วก็แบบมันจะ ทำให้ระเบิดตุมตามตุมตามได้ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่มันเดินมาเหยียบไอ้ก้อนอันเนี้ยเนาะที่ stack อยู่บนพื้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมอนหรือว่าบอสเนี่ยมันก็จะแบบโดน damage burst ไปแบบเป็นหมื่นเลยมั้ง คือแบบมันแรงมากเว้ยแล้วแบบมันมีให้เลือกหลายแบบด้วยมันมีทั้งแบบพิษแบบน้ำแข็งแบบไฟฟ้าแบบ Frenzy Flame นู่นนี่นั่นเนาะ คือมันเยอะมากมันน่าจะมีทุกรูปแบบเลยมั้ง นั่นแหละมันเป็นอาวุธที่แรงมากรู้สึกเลยอะว่าแบบมันโกงอะ คือผมลองเอาไอ้ขวดน้ำหอมอันเนี้ยที่เป็นขวดสายฟ้าเนาะเอาไปลอง test กับไอ้ตัวบอสใน main game ไอ้ตัวที่ test เนี่ยก็คือตัว Godfrey แล้วก็ Radagon กับ Elden Beast เนาะไอ้3ตัวเนี่ยคือผม test ในระดับที่ New Game Plus 5 นะเลือดแม่งก็เป็นหมื่นใช่ปะประมาณ 2-3 หมื่นได้อะทีนี้เนี่ยผมลองเอาไปใช้กับไอ้ตัวพวกนั้นดูไอ้ขวดน้ำหอมอันนี้เนี่ยมันสามารถจะละลายเลือดของไอ้บอสพวกนั้นอะให้หายไปในไม่กี่ทีได้เว้ย คือแบบ เอาอย่าง Radagon เนี่ย โดนไอ้ขวดน้ำหอมบนพื้นเนี่ยที่ปาลงพื้นไปเนี่ยเนาะระเบิดตูมเดียวน่ะหายไปครึ่งหลอด ก็แบบถ้าเกิดว่าโดนเต็มๆ2ทีก็คือหายเลย ละลายเลยทันทีก็แบบผมรู้สึกว่ามันแรงไปมันแรงมากๆเลยด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ใน PVP เนี่ยเนาะมันสามารถจะ one shot ผู้เล่นคนอื่นได้แบบง่ายๆเลยอะถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นภาพเวลาที่มันเอาไปใช้ใน PVP เนี่ยเนาะผมแนะนำให้ไปดูคลิปของchannel Chase the Brawl เนาะเขาเอาอาวุธอันนี้มา showcase ใน PVP อยู่ ก็นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันโกงไปแล้วคิดว่า มันน่าจะโดน nerf ได้ในเร็ววันเนี่ยเนาะ แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ไอ้อาวุธอันเนี้ยก็คือมันจะใช้ยากกับบอสที่โดดไปโดดมาได้แบบไอ้ตัวอย่างมาเลเคตเนี่ยเนาะในตัวเกมหลักอะมาเลเคต phase 2มันก็จะโดดไปโดดมาได้ใช่ปะนั่นแหละมันจะใช้ยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้คล่องๆแบบการ์ดดีๆอะ วางตำแหน่งดีๆให้มาเลเคตมันมาโดนเต็มๆเนี่ยก็สามารถจะละลายเลือดมาเลเคตในระดับ New Game Plus 5 ได้หมดหลอดภายใน2ชุด2ทีเลยเว้ย มันระดับนั้นจริงๆ ในภาพรวมของ DLC ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น DLC ที่ทำมาได้ดีจริง แต่ก็ยากจริงเช่นเดียวกันครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากในระดับที่ว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างเราจะผ่านไม่ได้นะ แค่ต้อง try hard หน่อยเนาะ แล้วก็ตัวช่วยที่เขาให้มาอย่างแบบ summon หรือว่า NPC อะไรพวกเนี้ย ก็ใช้ไปเหอะครับ ไม่ต้องไปถือทิฏฐิประมาณว่าแบบไอ้ใช้ summon หรือว่าเรียก NPC แล้วมันไม่เท่อะไรแบบนั้นเนาะใช้ไปเหอะคือเกมเขาทำมาให้ใช้ก็ใช้อะ เนาะ มันช่วยทำให้เราผ่านไอ้ DLC ตัวนี้ง่ายขึ้นเล่นสบายขึ้นแบบนั้นครับเพราะว่าต้องยอมรับแบบว่ามันยากจริงเว้ยไอ้ DLC ตัวเนี้ยมันไอ้ต้องการ push ให้ตัวผู้เล่นเนี่ยใช้ทุกอย่างอะ นั่นแหละครับ push ให้ถึง limit ของผู้เล่นอะแบบนั้นอะเนาะ ก็เลย นั่นแหละครับ ใช้เหอะนะแล้วก็คะแนนเนาะให้กี่คะแนนก็จะให้เป็น9คะแนนเต็ม10ครับขอหัก1คะแนนนะจากไอ้ตัวเรื่องของไอ้ที่ผมบ่นเกี่ยวกับตัว Commander Gaius กับไอ้ตัวกาดานเฟส2ที่มีแสงอันแสบตาจากมิเคล่ามากวนใจนี่แหละแล้วทำให้ frame rate ตกด้วย นั่นแหละครับแค่เรื่องนั้นแหละที่ผมหัก1คะแนนเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะลากันไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าโอกาสหน้าเนาะ สวัสดีครับ